ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ชาว Socialcam นะคะ วันนี้ก็พามาที่ไปรษณีย์นะคะ เดี๋ยวพาเดี๋ยวจะมาแนะนำนะคะ ค่ะ วันนี้มาที่วินเซนนะคะ แล้วก็ ว่าจะมาแนะนำนะคะ ตัวที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นตัวแอฟริกัน เอส เอ คู่กับตัวลาดนะคะ เพราะว่าลูกค้าจะสั่งเยอะที่สุด ตอบโจทย์ลดน้ำหนัก ห้าถึงยี่สิบ กิโลนะคะ แล้วก็จะเห็นผลไว จุดเด่นก็คือลดน้ำหนักได้ไว แล้วก็เน้นลดกระชับหน้าท้องต้นแขนต้นขาโดยตรงนะคะ เหมาะกับคนที่มีอาการโยโย่ลดยากทานเก่งคุณแม่หลังคลอดไม่มีเวลาออกกำลังกายช่วงล่างใหญ่ แล้วก็จะเห็นผลไวในเดือนแรกแนะนำให้ทานเป็นเซตนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวไอกลูตาไทโอนนะคะ ผิวขาวใสลดริ้วรอยนะคะ ที่จะขายดีเหมือนกันนะคะ ปลอดภัยผ่านอย.แล้วก็มีตัวไอฮานาทีนะคะ แล้วก็ตัว ไอ ดี Slender นะคะ สินค้าทุกชิ้นปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงไม่มีเอฟเฟกต์ไม่เหี่ยวไม่โทรมไม่ใจสั่นแล้วก็เมื่อหยุดทานก็ไม่กลับมาโยโย่นะคะ แต่เซตนี้เหมาะกับคนที่ลดยากดื้อยา แล้วก็มีอาการท้องผูกแนะนำให้เป็นเซตนี้จะดีกว่า แล้วก็สินค้าของเราเนี่ย ก็พอจะส่งสินค้าแล้วนะคะ ในในรายของที่เป็นลูกค้าใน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 ประเทศไทยนะคะ ก็ทำการแจ้งโอนได้ที่ธนาคารกสิกรไทย หรือว่าธนาคารกรุงเทพได้นะคะ แล้วก็พอแจ้งโอนปุ๊บก็ถ่ายเป็นสลิปใบเสร็จทางธนาคารมานะคะ แล้วเราเราก็ขอชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อกลับอย่างถูกต้องครบถ้วนแล้วเมื่อจะส่งสินค้าแล้วทางเราก็จะถ่ายเป็น สลิปใบเสร็จเนี่ยนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันนะคะ ว่าเราได้จะส่งถึงมือลูกค้าแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนวันนี้ปุ๊บถ้าเรามาจัดส่งสินค้าที่ในต่างประเทศนะคะ วันนี้ก็คือสินค้าของจัดส่งที่ประเทศเกาหลีเกาหลีใต้นะคะอ่ะเดี๋ยวแพ็คได้เลยก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ เราก็จะชั่งน้ำหนักนะคะ แล้วก็แจ้งว่าส่งมี Air Mail หรือว่าส่งเป็นแบบ อี เอ็ม เอส ราคาเท่าไหร่เราก็จะแจ้งราคากลับไม่มีการบวกเพิ่มแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็เมื่อเมื่อลูกค้าแจ้งโอนแล้วก็สามารถส่งเป็น เอส เอ็ม เอส ก็ได้ หรือว่าแจ้งเวลาที่แจ้งโอนมาหรือถ่ายเป็นยอดโอนกลับมาก็ได้นะคะ เมื่อทางเราจะส่งสินค้าไปให้แล้ว ก็จะทำการถ่ายเป็นสลิปใบเสร็จนะคะ ของต่างประเทศให้เนี่ยค่ะเดี๋ยวปิดเลข อี เอ็ม เอส ไปก่อน นี่นะคะ ราคาอันนี้ลูกค้าสั่งเป็นแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ นี่จ้ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่มีความข้องใจสงสัยรู้สึกว่าฉันทานทำไมฉันทานลดน้ำหนักไม่ลงสักทีมาหลายยี่ห้อมีการลดยากดื้อยาทานเก่ง อยากจะเข้าไปดูรีวิวลูกค้าก็เข้ามาดูนะคะ เพราะว่าในนี้ก็จะมีผลลัพธ์วิธีทานรีวิวลูกค้าที่ลดน้ำหนักได้ ห้าถึงยี่สิบ กิโล มีผู้ใช้จริงหรือว่าเน็ตไอดอลใน Socialcam หรือว่าในรายการทีวีนะคะ ข้อมูลแนะนำในการลดน้ำหนัก แล้วก็โปรโมชั่นวิธีสอบถามสั่งซื้อ การแจ้งโอนจัดส่งนะคะ แล้วก็รีวิวในการถึงไปรษณีย์นะคะ แล้วก็ เพียงคุณเข้าไปที่ Google นะคะ หรือว่า YouTube นะคะ หรือเข้าไปที่ ไลน์ แล้วก็พิมพ์คำว่า เบนซี่สองสาม นะคะ จะมีรีวิวมากมายทุกสิ่งอย่างที่คุณอยากจะรู้คำตอบเกี่ยวกับลดน้ำหนักแล้วก็ผิวขาวนะคะ แล้วก็ แล้วก็จะมีรีวิวของเบนมากมายนะคะ แล้วก็ทานอย่างไรให้เห็นผลไวลดน้ำหนักได้ได้เห็นผลไวในเดือนแรก แล้วก็ช่วยลดกระชับสัดส่วนหน้าท้องต้นแขนต้นขาอย่างตรงจุด ปลอดภัยและผลข้างเคียงหรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หก หกเก้าเจ็ดแปดเก้าหก นะคะ หรือว่า ไลน์ เบนซี่สองสาม นะคะ หรือ Facebook เข้าไปได้ที่ Benzy Islander นะคะ B E N Z Z E Y I S L E N D E R นะคะ ยินดีแนะนำอย่างตรงจุดจ้ะ แต่กี้เขียนสดๆร้อนๆนะคะ ลายมืออาจจะแบบอ่านยากนิดนึงนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากแล้วกันนะคะ ที่ลูกค้าให้การไว้วางใจ แล้วก็แจ้งโอน แล้วก็สั่งซื้อสินค้า แล้วก็ทานวิธีตามที่เบนแนะนำต่างๆนะคะ ในเบื้องต้นเพราะว่าใน YouTube ใน Google จะมีข้อมูลในการแนะนำทานอย่างไรให้เห็นผลนะคะ เพราะว่าเกร็ดความรู้บางทีลูกค้าไม่มีไม่รู้มาเราก็ยินดีแนะนำค่ะ ขอบคุณมากค่ะ